แล้วถามว่าใช่ไหมมีสองทฤษฎี ที่จอมเขาว่า ไอ้พวกอยู่ต่างประเทศด่าเจ้าทำให้ในประเทศเดือดร้อนใช่ ใช่ครับใช่ใช่ถูกไม่ผิดหรอกคุณพูด ข้อที่สอง เฮ้ยอย่างนั้นเราปิดสถานีไม่ต้องด่าดีไหมจอม
เฮ้ย
เลิกไม่ต้องด่าเลิกเพื่อความปลอดภัยของคนในประเทศ ถามว่าใช่ไหมตอบว่าปราบเหมือนเดิม คุณต้องมองถ้าทำไมคุณไม่มองตรงข้ามอ่ะ ผมอยู่ต่างประเทศผมด่ามันมากมันจะได้มาปราบผมจะได้ละเว้นพวกคุณไง จริงป่ะ ถ้าหากว่าผมไม่ด่าแม่งปราบในประเทศอย่างเดียวเฮ้ยต่างประเทศมันเงียบแล้วเว้ยคุณคิดอย่างนั้นก็จริงไหม
อ๋อคือเราจะปลอดภัยขึ้นเพราะว่ามีคนทำแทนเหรอ
มันแล้วแต่คุณจะคิด มันแล้วแต่คุณจะคิดอ่ะ จริงๆในการรบนี่นะคุณจะต้องให้มันเปิดศึกหลายด้านเหมือนมดแดงล้มช้าง กัดนู่นกัดซ้ายกัดขวาไม่ใช่ว่าเฮ้ย คุณจะต้องก่อศึกหลายที่ให้มันพะวักพะวน จะปราบในประเทศก็ไม่ได้ในประเทศนอกประเทศมันด่าใช่ไหมไม่ใช่ว่านอกประเทศไม่ด่าก็สบายโก <laughs> ปราบไปเรียบร้อยจริงไหม มันแล้วแต่จะคิดครับ ถ้าคุณคิดว่านะ ความสงบเนี่ยจะชนะ มันด้วยการไม่สู้นะคุณคิดลำบาก ผมยกตัวอย่างนะเปรียบเทียบให้เห็นเป็นรูปธรรม คุณถือขันแดงมันจับ แล้วคุณก็กลัวคือไม่มีการใช้ขันแดงมันก็โอเคมันมีอำนาจได้ผล สมมุติว่าคุณซื้อเสื้อลุงสนามหลวงไปใส่สมมุตินะฮะ อันนี้สมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
โดนจับ
โดนจับแล้วคุณก็กลัว ใช่ไหม คุณทำอะไรมันจับคุณกลัวหมดเลยเนี่ยนะ แล้วผมถามว่ามันจะมีสิทธิ์เกิดเลย ขันแดงแท้ๆซึ่งมันไม่ผิดกฎหมายมันจะจับ คุณก็ไปยอมรับเฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยมันทำอะไรมาคุณรับหมดเลยนะคุณกลัวหมดเลยเนี่ย แล้วครูบาไอ้จอมให้ติดคุกไม่รับผิดชอบ กลายเป็นว่าไอ้คนทำขันแดงเนี่ยไม่รับผิดชอบ ไอ้คนทำปฏิทินทักษิณไม่รับผิดชอบปีปฏิทินทักษิณติดคุกใช่ไหม มีปฏิทินทักษิณน่ะแล้วก็ไปโหวตโนโนโหวตก็ติดคุกอีกวิจารณ์มุกก็ติดคุกอีก ซึ่งเป็นเรื่องผิดไหมไม่ผิดเลยครับแต่เรากลัว กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเรากลัวประกาศสิทธิ์ซึ่งไม่เป็นธรรมเนี่ย อันนั้นถูกแล้วครับ เอาแล้วการติดคุกรับผิดชอบ มันเป็นเพราะอย่างนี้แหละมันทำให้ศัตรูได้ใจ สมมุติว่านะคุณ ขันแดงไม่ผิดก็คือคุณเล่นมันทุกจังหวัดให้แม่งกลับไปเลย ก็ขันแดงมันไม่ผิดกูใส่เสื้อแบบนี้ไม่ผิดมึงจะจับไปดิ ไม่ได้ไม่ได้ยังคุณพอใจเสื้อ112กากบาทเนี่ย
เฮ้ยไปบอกเขาอีก
ผิด สมมุติไงคุณไม่ได้ใส่
จะใส่จริงๆอะ
เอาใส่จริงแล้วไป
112กากบาท
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะตอนว่าเมื่อก่อน
พอดีผมถ่ายแม่น แล้วกูถามว่าถ้ามันจับแล้วมึงไม่ใส่เฮ้ยมึงได้ไอ้เหี้ยมึงอย่าใกล้ๆนะ ไปสนับสนุนว่ามันถูกที่มันจับ ถ้ามึงใส่กันทั้งประเทศมันจะจับไหมมันก็ไม่จับ กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์เพราะคุณไปรับรองมันเองโดยอัตโนมัติ คุณไม่คิดจะสู้แม้แต่ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย เขาถึงจับสมยศเพราะสมยศมันเก่งเรื่องนี้ไง <laughs> จับมันไปเลยเงียบกันหมดเลย บางครั้งคุณต้องสู้มันในเชิงสัญลักษณ์ครับ ผิดไหมผิดมหาตมะคานธีทำผิดมันก็จับจับก็จับสิว่ากูก็ให้มึงจับ คนก็เดินไปเป็นขบวนมันก็เลยเลิกจับ ถ้าขันแดงผิดมึงมีขันแดงทุกบ้าน จอมคุณว่ามันจะจับไหมฮะ มันจะจับไหม
มันก็จะจับไอ้บ้านที่เป็นแกนนำแค่นั้น
จะเป็นแกนนำก็จับผมด้วยผมก็ถือขันแดงถือแม่งหมดเลยถือมันทั้งตำบลถือทั้งอำเภอ
เขาจะไปจับลุงได้ยังไงลุงอยู่ที่อื่นแล้ว
ผมหมายถึงว่า ประชาชนคือบางครั้งมันต้องอารยะขัดขืน ไม่ใช่ว่าคุณขัดขืนในเรื่องที่มันผิดนะ แต่เรื่องตรงนี้มันเป็นสิทธิพื้นฐานแท้ๆมันใช้กฎหมายแบบว่าตามอำเภอใจ มันจะบีบคุณมันจะบังคับคุณน่ะ สมมุติอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆเลย ไม่ใส่เสื้อดำโดนกระทืบก็ไม่ใส่แม่งเลยดูมันจะกระทืบไปทั้งหมดเลยไม่ต้องใส่ ใส่เสื้อแดงเป็นมีปัญหาไหม ไม่ความแล้วมันยังไง
แล้วถ้าคนที่อยู่ที่ภูเก็ตลุงจะรับรองความปลอดภัยเขาได้ไหม
ไม่ต้องรับรองคุณต้องสู้ดิคุณรับรองความปลอดภัยไม่เรียกว่าการต่อสู้ คือ คุณไปยอมรับโดยปริยายแล้วคุณไปบ่นอย่าบ่นครับ ถ้ามันบอกให้ใส่เสื้อดำกูไม่ใส่ ผิดไหมก็ไม่ผิดมันมีตรงไหนว่าขอความร่วมมือ มึงบังคับอย่าใช้คำพูดว่าขอความร่วมมือ ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นต้องมาไว้ทุกข์กับมึงกูไม่มีทุกข์กูทำไมกูต้องไว้ทุกข์มึงบังคับให้กูไว้ทุกข์ มึงบังคับให้กูรักไม่พอมึงบังคับให้กูไว้ทุกข์กับมึงมึงห้ามให้กูงดรื่นเริงจะแต่งงานก็ไม่ได้อีก จะลอยกระทงที่อะไรไม่ได้หมดเลยเนี่ยนะ แล้วความเป็นคนมึงอยู่ตรงไหนวะ มันก็แปลกนะแล้ว ยังรักในหลวงในหลวงมัน ลูกในหลวง เครือข่ายในหลวงเนี่ยคนรักในหลวงมันบังคับให้มึงทำเงี้ย
อืม
มึงจะทำกูไม่ว่าแต่ทำไมมึงต้องไปบังคับคนไหนเขาทำด้วย
อืม
แล้วเขาชิบหายรับผิดชอบไหมไม่รับผิดชอบครับมึงต้องรักหนูทุกคนแต่ไอ้คนที่มันไม่ยินดีไม่ยินดีไม่ได้ไม่ยินดีกูกระทืบมึง
หมายถึงว่า คนรับผิดชอบจริงๆก็คือคนที่ใช้อำนาจไปกระทำคนอื่นไม่ใช่คนที่บอกว่าใช้เสรีภาพของตัวเองแล้ว กลายเป็นว่าไปผิดในประเทศแล้วกลายเป็นว่า
คือมันต้องการให้คนเข็ดขยาดว่าเฮ้ย มึงต้องรักในหลวงนะ ถ้ามึงไม่รักมึงโดนตีนนะคือมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
มันรักยังไงวะถ้ามึงไม่รักมึงโดนตีนถ้ามึงไม่รักนะกูเบิดกะโหลกไม่รักกระทืบมึงนะ
รักด้วยความกลัวไง รักด้วยความกลัว
มันรักยังไงมันมีด้วยเหรอไอ้รักแบบเนี้ยประเภทมึงไม่รักกูกูชกมึงนะ
เขาบอกไม่ได้ห้ามแสดงออกขอความร่วมมือที่โดนเพราะโพสต์ด่าเองอ๋อ
มันไม่ได้ขอความร่วมมือ
มี112จะเรียกขอความร่วมมือได้ยังไงล่ะ
มันร่วมมือหาแล้วมันไม่ใช่ร่วมมือหรอก มันกุญแจมือครับ
มันโดนบังคับครับ
มันโดนบังคับครับต้องยอมรับว่าโดนบังคับนะครับถ้าเป็น
มัน
ทั้งจากกฎหมายและกฎหมู่
ประเทศ
ถ้าคุณจะรักผมไม่ว่าครับคุณรักไปเถอะครับรักในหลวงคุณตายตามในหลวงไปเลยนะ
ลุงก็โหไป
ตายตามไปเลย ก็มึงเป็นข้าพระบาทในหลวงตายแล้วมึงจะไปยังไง
มา เฮ้ย พูดถึงประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าคือจากกรณีอันนี้พูดถึงกรณีฮิเดะวง X Japan ฆ่าเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
หรือฆ่าตัวตายเราก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีแฟนเพลงตายตามกันไปฆ่าตัวตายตามกันไปเพียบเลยแต่ว่าในประเทศไทยนี่คนที่รักในหลวงไม่ได้ฆ่าตัวตายตามสักรายเลยนะไม่มีข่าวกันเลย
อย่าเลยอย่าเลย
ซึ่งดีแล้วครับก็ไม่อยากให้มีครับเอาจริงๆพูดจริงๆอันนี้ผมบอกเปรียบเทียบเฉยๆผมบอกแล้วว่าผมไม่เห็นด้วยการฆ่าตัวตายไม่ฆ่าตัวตายดีแล้วแต่ผมบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะที่คนไทยมีสติคิดยังไม่ฆ่าตัวตายไปฆ่ารองบาทจริงๆอย่างที่บอก
เดี๋ยวเด็กๆฟังอย่าไปเชื่อพอร์ตในพอร์ต เดี๋ยวเกิดฆ่าตัวตายคุณรับผิดชอบนะ คุณอย่าไปท้า คือตามคติศาสนานะครับพระบาทนี่นะหมายถึงการปฏิบัติ ที่เขาไหว้พุทธบาทนี่เขาไม่ได้ไหว้ตีนพุทธเจ้านะขอโทษนะ เขานับถือการปฏิบัติคำว่าบาทบาทานี่ บาทคืออะไรครับ บาทคือวิถีปฏิบัติเนี่ย เขาถึงเรียกว่าบาท บาทหรือบทเนี่ย
ไม่ใช่ตีนนะครับ
ไม่ใช่ บาทหรือบทเนี่ย มันเป็น ทฤษฎีเป็นวิถีปฏิบัติ เขาไหว้พุทธบาทเขาไม่ได้ไหว้รอยเท้าเขาไหว้การปฏิบัติการเจริญรอยตามเขาเรียกว่ารอยเจริญรอยตาม คุณเป็นข้าพระบาทเนี่ยแปลว่าคุณจะต้องไปยึดอำนาจต่อนะเพราะในหลวงยึดอำนาจเหมือนกันจริงไหม
ครับ
ข้าพระบาทคืออะไรคือการประพฤติปฏิบัติครับ ในหลวงที่ทำไมครับ ยิงพี่หรือเปล่า ล้อมฆ่านักศึกษา6 ตุลาใช่ไหม ให้ทหารยึดอำนาจประจำใช่ไหมแทรกแซงทางการเมืองใช่ไหม เอาศาลมาสร้างความยุติธรรมทำลายคู่ต่อสู้ใช่ไหม ถ้าคุณจะเป็นข้าพระบาทคุณต้องทำแบบนี้นะทำแบบในหลวงเนี่ย ยึดอำนาจแล้วก็สร้างความวุ่นวายแพ้ไม่รู้จักแพ้อันนี้คือในหลวงคือพระบาท พระบาทคือการเพื่อปฏิบัติไม่ใช่คุณตามไปเกิดนะครับ
ครับ
คุณต้องเจริญรอยตามเจริญรอยตามพระราชดำริพระประสงค์ใช่ไหม ผมว่าตรงนี้มัน
ออกกลายเป็นไม่ฆ่าตัวตายตามแต่ไปฆ่าคนอื่นที่มันมาหมิ่นแทนแบบที่ภูเก็ตหรือเปล่า
คือไปทำเรื่องเหี้ยๆแบบที่ก่อนหน้านี้เขาทำกันใช่ไหม
เหมือน6 ตุลา
จริงจริงมันเป็นอย่างนั้นแล้วถามว่านะคุณจะทำเหรอ ผมว่าคุณดีพอที่จะไม่ทำแบบในหลวงหรอกในหลวงก็ทำเหี้ยมามากๆคุณเจริญรอยตาม
ลุงไปพูดอย่างนี้เขายิ่งโกรธครับผม
คุณรักคนคุณต้องรักที่การกระทำ สมมติว่าคุณบอกในหลวงเหนื่อยยาก ผมถามว่าคนทั่วไปไม่ได้เหนื่อยเท่าในหลวงอ่ะ ในหลวงเหนื่อยกว่า กรรมกรเหนื่อยกว่าชาวนาเหนื่อยกว่าคนทำงานเหนื่อยกว่าคนขับแท็กซี่เหรอ
ลุงทำงานให้ประเทศไทยมา70 ปีเท่าในหลวงหรือยังจะมาวิจารณ์พระองค์เนี่ย
มึงนับชั่วโมงนะ ในหลวงทำงานกี่ชั่วโมงนับนาทีดิและที่ไปนั่นนั่งรถไปไม่ได้เดินนะ เดินเฉพาะตอนที่ถ่ายภาพนะครับ ในหลวงนั่งรถตลอดนะคนแวดล้อมตลอดเฉพาะตอนเท่ๆไปขี่ม้าขี่ล่อขี่เสร็จแล้วก็ลง
ครับ คุณลุงรู้ไหมครับในหลวงเขาทำงานวันละ48ชั่วโมงเลยนะเพราะเขาสวมนาฬิกาสองข้างครับมี48ชั่วโมง
อ้าวไม่ใช่72เป็นใส่สามข้างอ๋ออันนั้นมันวัด
<laughs> ไอ้อีกข้างหนึ่งมันอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้ตรงนี้นะครับมันแปลกคุณสังเกตนะไอ้เรื่องนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งนะครับมันเป็นเกตความจริง
อ่า
ในหลวงนี่ไม่รู้แกเป็นยังไงแกจะนอนดึกมาก
อืม
แกจะตื่นประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง
ส่งงานนะ
ผมเคยมีเพื่อนเป็นรัฐมนตรีนะ ผมถามบอกเฮ้ยในหลวงเขาตอนเช้านะเขาไม่มี ไอ้บ้าในหลวงจะตื่นประมาณบ่ายโมง ไปเข้าเฝ้าจะเข้าเฝ้าตอนบ่ายจะไม่มีตอนเช้าคุณสังเกตจะไม่มีการเฝ้าตอนเช้าเพราะว่าในหลวงกับราชินีเนี่ย จะตื่นประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ
อ๋อ
นอนดึกมาก
ทรงกรณีกิจหรือเปล่าครับ
แล้วเขาอ้างว่าเขาทำงาน เขาจะไปสัมภาษณ์นะวันก่อนสัมภาษณ์ใครวะก็จะบอกว่าพระราชินีนี่ทรงคิดเรื่องผ้าไหมอะไรมัดโหนงมัดหมี่มัดก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยนะ ถึงสว่าง ซึ่งมันอาจจะจริงครับแต่มันไม่ใช่ไม่มีหรอก เพราะว่าเขาจ้างโรงงานทำเขาไม่ได้คิดหรอกครับนะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้น เขาก็จะพูดไปอีกทางหนึ่งครับ แล้วเขาก็จะดราม่าว่าทำงานหนัก คุณดูราชินีเสด็จนะคุณดูดีๆนะสุนทรประชีพนี่แต่งตัวอเลเฟอร์เลยนะใส่หมวกหูสวย ประเภทว่าออกมาจากปกเลย ว่าจะไปเหนื่อยตรงไหนวะไอ้เหนื่อยคนแต่งตัวเหนื่อยผมว่านะ ผมถามคุณตรงๆอะนะ สมัยนู้นเขาทำงานละเอียดแต่ละภาพแต่ละช็อต เขาจะเลือกนะครับ เขาจะเลือกแต่ละภาพแต่ละช็อตแล้วคุณดูดีๆนะ คุณดูดีๆในหลวงวาดภาพวันนี้คุณก็เห็นนะที่วาดราชินีนะ ขอโทษนะครับไม่มีฝีมือเลยนะคุณดูที่ในหลวงวาดราชินีไม่มีฝีมือเลยเหมือนเด็กวาดภาพ
ครับ
ลุงอคติหรือเปล่าครับโอ้โห
ไม่ได้อคติมันเป็นอย่างนั้นคือไม่มีลายเส้นไม่มีความงามเลย
ไม่รู้ครับผมไม่เคยดูครับ
คุณไม่จงรักภักดี
<laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วลุงจงรักภักดีเหรอครับ
เอ๊ะคุณมองยังไงนะ ไอ้ที่ผมพูดทุกวันนี้ผมจงรักภักดีนะ
ข้อมูลละเอียดขนาดนี้ไม่ลงจักปักดีจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับเออ
คุณดูดีๆนะคือคุณพูดเวอร์เกินไปอ่ะคุณพูดในเขาเรียกอวดอุตริคือเวอร์เกินไปเวอร์กว่าที่มันเป็นจริง การที่คุณเชิดชูในหลวงมากๆมันเท่ากับอะไรครับ เท่ากับคุณดูถูกมนุษย์ด้วยกันมากๆเนี่ย ผมถามว่าในหลวงดีตรงไหนตอบได้อย่างเดียวครับในหลวงไม่ใช่คนในหลวงเป็นเทพคุณตรวจสอบไม่ได้คุณละเมิดไม่ได้ ใช่ไหม เพราะคำโฆษณาเพราะกฎหมายที่มันบังคับ ไม่ใช่เพราะเขาดีด้วยตัวเขาเองนะ
ครับ
ในหลวงไม่ใช่บิลเกต ในหลวงไม่ใช่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ในหลวงคนที่ทำงานไม่เอาไหนเลย 4,000 โครงการชิบหายหมดเลย มีโครงการไหนสำเร็จมึงยกมาดิ ฮะ โอเคมีโครงการไหนการสำเร็จในหลวงทำมันสำเร็จ โอเคก็ผูกแล้วมึงทำไม่ทำทั่วประเทศจริงไหม ทำไมมึงทำที่เดียวอะ เพราะมึงไม่มีเงินทำที่อื่นครับ มึงลงทุนมหาศาลทำกับที่เล็กๆมันก็สำเร็จ ผมถามว่าถ้าเป็นทักษิณชินวัตรไปทำโครงการเล็กๆสำเร็จแต่ใช้เงินมหาศาลจะโดนด่าไหม เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดนะ มันเป็นเรื่องของการ โปรดิว
ครับ
บังคับให้ออกมาอย่างนั้น ไม่ดีไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วนี่นะครับ ถ้ามันดีจริงแม้แต่นิดหนึ่งนะ ทำไมคุณไม่ทำต่อ ใช่ไหม อย่างทักษิณทำน้ำ10 บาทนี่คุณเลิกไม่ได้เพราะมันดี <laughs> ใช่ไหม
ก็เลิกได้เขาก็เขาพยายามเลิกอยู่
มันพยายามเลิกพยายามไปเถอะนะมึงพยายามเลิกไปเถอะ คุณก็พยายามเปลี่ยนชื่อ เรื่องทั้งหมดนี่นะครับ มันอยู่ที่ว่า คุณรักในหลวงเพราะอะไรคุณรู้ไหม คุณรักในหลวงเพราะคุณต้องมีคนอื่นเกลียด ในขณะที่คุณรักในหลวงคุณจะต้องมีอย่างอื่นเกลียดเสมอ ยุคหนึ่งคุณรักในหลวงคุณเกลียดปีดีคุณรักหลวงคุณเกลียดคอมมิวนิสต์
ใช่ใช่
คุณรักหลวงคุณจะต้องเกลียดใครก็ได้แล้วแต่ ถ้าทักษิณอยู่เกลียดทักษิณยิ่งลักษณ์อยู่เกลียดยิ่งลักษณ์ถ้าต่อไปตระกูลชินวัตรถูกหลอกมาฆ่าตายหมดสมมตินะครับ
อืม
ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ตระกูลอื่นขึ้นมา เขาก็จะหาเรื่องให้คุณเกลียดต่อไปเหมือนซัดดัมฮุเซนนะมันจะต้องมีคนเกลียดมันถึงจะอยู่ได้
ครับ
มันอยู่ได้ด้วยความเกลียดชังเพราะฉะนั้นคนรักในหลวงจึงมีลักษณะข้อที่หนึ่งคือจะต้องเกลียดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพิเศษ เพื่อเบี่ยงเบนไปจากในหลวง ไอ้นี่มันด่าในหลวงเพราะมันเป็นขี้ข้าใครใช่ไหม มันจะต้องมีเสมอมันจะไม่มีลอยๆ
คือถ้าด่าในหลวงนี่ต้องขี้ข้าทักษิณแน่นอน 100%
ใช่ถ้าทักษิณตายก็ขี้ข้าใครดีวะมันจะต้องมีคนมาเป็นเป้าให้เล่น
อืม
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจว่าปัญหาทั้งหมดคือในหลวงครับไม่ใช่คือคนอื่น แล้วบางมาถ้ามีทักษิณก็เล่นธรรมกาย เล่นใครเล่นไปเถอะ ดังนั้นนี่นะครับ คุณต้องถามว่าประโยชน์มันได้อะไร ถ้าคุณทำลายทักษิณแล้วคุณรวยขึ้นผมเห็นด้วยนะคุณทำลายไปเถอะ ใช่ไหมทำลายแล้วคุณก็ทำลายไปที่ทุกอย่างที่ก็ทำลายไปเลยการลงทุนก็ทำลายไปที่ แล้วมันได้อย่างนั้นหรือเปล่า ไปมามันกลายเป็นว่าถูกหลอกให้ทะเลาะกันน่ะ มาถึงปีนี้นะครับไหนๆในหลวงท่านก็สวรรคตไปนานแล้วเนี่ยนะ
นานตรงไหน <laughs> ไม่กี่วันเอง
เพิ่งมาประกาศผมหมายถึงเรื่องจริงที่ตายเนี่ย
เฮ้ย
ในหลวงก็ตายไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว คุณลุงรู้ได้ว่าตายมานานแล้ว
ผมไม่รู้ผมเดา
ผมคิดว่า
ไหนๆในหลวงก็ตายไปแล้วนี่นะ
โอเคโอเค
กูถามว่า10 ปีมานี้นะได้ข้อสรุปแล้วหรือยังจะเอายังไง คุณจะเอายังไง10 ปีมาเนี่ยจะเอายังไง
มัน
ในหลวงตายไปแล้ว
ดูยังไม่มีทางจะจบง่ายๆนะต่อให้ในหลวงภูมิพลตายไปแล้ว
มันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นเรื่องของระบอบไม่ใช่เรื่องของในหลวงกับทักษิณ สมมุติแล้วกันอันนี้ขออนุญาตสมมติทักษิณตาย
อ่ะ
ในหลวงตายเสร็จทักษิณตาย คุณยิ่งลักษณ์ตายถามว่าจบไหม
ไม่จบ
โอ้ยังไม่ตาย
สมมติโอ๊กตายขอโทษคุณโอ๊กนะครับโอ๊กตาย
เอาสมมติตายทั้งชินวัตรเลยไม่จบ
ขออภัยพี่โอ๊ค
ตายหมดเลยคนไหนนำคุณชีวัตตายหมดเลยจบไหม
ไม่จบ ไม่จบ
วงสวัสดิ์เข้ามา
ในหลวงตาย
ไม่จบ
สมมติว่าเสียตายด้วย
ก็ไม่จบ
เปรมตาย
ก็ไม่จบ
ก็ไม่จบ แสดงว่ามันเป็นที่อะไรครับการที่ไม่จบเนี่ย
มันเป็นผู้กำกับไม่ยอมให้จบ
เฮ้ย
ไม่มันไม่ใช่ที่ตัวบุคคลสิมันเป็นเรื่องของระบบ
มันใช่เป็นที่
สู้กับระบบไง
มันเป็นเรื่องของที่ว่าเราเนี่ย
ระบอบประชาธิปไตยสู้กับระบอบกษัตริย์พูดตรงๆ
สร้างระบอบที่มันเป็นเผด็จการอยู่ว่ากษัตริย์เลยเดี๋ยวมันไปเดือดร้อนกษัตริย์ประเทศอื่น
อ๋อ
มันเป็นระบอบที่ว่ามันไม่เคารพกติกา ที่เคารพความเท่าเทียมมนุษย์ถ้ามึงเลือกไปมันก็จบ มึงจะไปยุ่งอะไร ในหลวงไม่ต้องมีความสามารถขออย่างเดียวนะอย่ามายุ่งการเมือง
มีคนในซีบอกบอกว่าลุงสนามหลวงตายอะจบ
อ้าวไม่จบครับ
<laughs> มีคนในซีบอก
ยังเหลืออีกหลายคนครับ
ยังเหลืออีกหลายคนครับลุงตายก็ยังเหลือไปเย็นก็ยังเหลือ
ลุงสนามหลวงตาย
เยอะแยะเยอะแยะ
เยอะครับ เหลืออีกหลายคนเลย
คือมันเป็นเรื่องของระบอบกับระบอบมันไม่ใช่แค่ว่าตัวบุคคลไง <laughs> คือไม่ใช่ว่าใครตายแล้วก็จบแต่ว่า
ใช่มันเป็นเรื่องประชาธิปไตยสู้กับเผด็จการครับมันไม่มีทางจบครับจนกว่าระบอบเผด็จการจะล้มครับระบอบประชาธิปไตยไปอยู่แทนที่
เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแทนที่กันง่ายๆไม่ได้นะ
มันลำบากเพราะเผด็จการเขาไม่ยอมเสียอำนาจแน่นอน
มัน ไม่ยอมมันไม่ยอมแล้วไม่ใช่ไม่ยอมอย่างเดียวมันจะบี้คุณไม่ให้คุณอยู่ด้วย
เนี่ยแหละ